ครับ ย่างจนเมื่อย พอสิพ้อเห็ดแต่ละดอก พี่น้องเอ้ย คักขนาดนะ แต่ละดอกสองดอกก็เอาละ เพราะมันมีนะ เฒ่าแน่จักหน่อยก็คือสิบ่เป็นหยังติ ส่วนสิพ้อเห็ดแต่ละเทื่อนี่ สวัสดีครับพี่น้อง คอยดูนะครับว่าเราจะได้เห็ดเยอะไหม ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ย ส่วนสิพ้อจั่งซี้ได้ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก ฮะ
เขาบ่มาไกลโพดนี่เลยบ่
แม่น ย่างไกล ที่มีแน่ละ หม่องย่างไกล หม่องย่างอ้อมคนบ่แม่นน้อยๆ เนาะ พอได้อยู่ พอได้กิน พอได้แกงแล้วพี่น้องเอ้ย ที่อีพ่อเพิ่นกำลังสิให้แล้วนี่ <laughs> เออ สุดยอด สุดยอด สิได้แกงกันละ อีกจักหน่อย ครับ กี่ดอก ครับพี่น้อง อยู่อย่างนี้แหละ อู้ ลม กอนะครับ เห็ดกอดอกเล็กๆ ครับ นี่ พอมีบ้างครับ นี่ครับ พอได้ 10 กว่าดอก เมื่อกี้ลืมถ่ายนะครับ รีบนะครับ ดอกเดียวสวยๆ เลยครับ ดอกนี้ นี่ครับ โอ้โห ยอดจริงๆ เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ ดอก ซอย ครับ สุดยอด พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
กับไอ้กับน้องมันบ่ทำ มันบ่ยากดอก คันมาหลายก็เก็บนำกัน
พี่น้องเบิ่ง ดอกงามๆ สวยๆ เลยครับพี่น้อง อีกสองดอกครับพี่น้อง สองดอกสวยๆ คันมันพ้อมันก็เป็นสิละ ให้พ้อในทอ พี่น้อง ยอดเลยแหละดอกนี่ พูดนะ จึงพึ่งอยู่ นี่ ยังสวยงามเลยพี่ ได้ตัวนี้แหละพี่น้อง พอได้แกงครับผม ดีครับ มาหลงป่า มาหลงป่า <laughs>